นักเรียนเคารพ น้องผู้เรียนอยู่ปอขี้ไก่ ภาษาไทยเธอเรียนเก่งจังเลยครูบอกนักเรียนอ่านตามนะครูจะเอ่ยเรือดำน้ำนักเรียน
เรือดำน้ำ
ต้นหญ้าแฝกเอ้า
ต้นหญ้าแฝก
พฤศจิกายน
พฤศจิกายน
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบล้านบาท
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบล้านบาท
เก่งมาก ถนนคอนกรีตน่ะ
ถนนคอนกรีต
อำเภอหาดใหญ่นู่น
อำเภอหาดใหญ่
อ่านหมดทุกคำนะพวกเธอจำได้ไหม นักเรียนจึงตอบว่าจำได้จำได้ แล้วใครจะอ่านให้ครูฟังได้ชื่นใจ เอาเด็กหญิงปูอ่านตามครูได้ไหมอ่ะปูเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำ
แน่ขอย่าแฝก
กอยาแพรก
พฤศจิกายน
พฤศจิกาคม
ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบล้านบาท
ห้าหมื่นสามแสนเก้าร้อยแปดสิบล้านบาท
ดูดูดู ถนนคอนกรีต
ถนนคลองนกเรียง
อำเภอหาดใหญ่
จังหวัดหาดใหญ่
คุณครูได้ยินก็แทบหัวใจวายเธอคิดคำอ่านแบบนี้มาจากไหน น้องปูจึงตอบไม่ได้เอามาจากใครบอกครูครับว่าหัวครูน่ะไม่มี น้องครูเรียนอยู่ปอขี้ไก่ ภาษาไทยภาษาอังกฤษโอเค ครูอ่านนักเรียนอ่านนะโอ้ย Welcome นักเรียน
Welcome
เมืองซิดนีย์
เมืองซิดนีย์
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
เก่งมาก นครรัฐวาติกัน
นครรัฐวาติกัน
อ่ะ thank you thank you thank you
Thank you thank you thank you
อ่านหมดทุกคำพวกเธอจำได้ไหม นักเรียนจึงตอบว่าจำได้จำได้ แล้วใครจะอ่านให้ครูฟังได้ชื่นใจ เอาเด็กหญิงปูอ่านตามครูได้ไหมอ่ะปู Welcome
Overcome
เนี่ยเมืองซิดนีย์
ประเทศซิดนีย์
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
ประธานาธิบดีประเทศมาเลเซีย
มาเลเซียเธอฝันใหญ่เลยเฮ้ย
ไม่ได้ปัด
นครรัฐวาติกัน
นครรัฐอิตาลี
อิตาลีมันอยู่ตรงไหนเนาะ
ใกล้ๆเขมรค่ะคุณครู
เออเออสมพร อ่ะ thank you thank you thank you
Thank you thank you ที่ทางค่ะ
คุณครูได้ยินก็แทบ หัวใจวายเธอคิดคำอ่านแบบนี้มาจากไหน น้องปูจึงตอบปูไม่ได้คิดอะไรหนูคิดไม่ได้เพราะหมองปูนะไม่ดี
ไม่มีสมอง
น้องปูเรียนอยู่ปอพี่ไทย ภาษาไทยภาษาอังกฤษโอเค หนูอ่านนักเรียนอ่านนะโอ้ย Welcome
Welcome
นักเรียนเอาดังกว่านี้นะแพ้เสียงอีนางปูมันแน่นอนเลยอ่ะ เอา Welcome เก่งมากเมืองซิดนีย์
Welcome เมืองซิดนีย์
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
โอ้ สุดยอดสุดยอดนครรัฐวาติกัน
นครรัฐวาติกัน
โอ้ thank you thank you thank you
Thank you thank you thank you
อ่านหมดทุกคำพวกเธอจำได้ไหม นักเรียนจึงตอบว่าจำได้จำได้ ก็เขาจะอ่านให้ครูฟังได้ชื่นใจ เอาเด็กๆครูว่าตามครูได้ไหม อีนางปู
ขา
คราวนี้อย่าผิด
ได้ค่ะคุณครู
อย่า งมงมง่ายง่ายโง่โง่ง่างง่างนะ
ได้ค่ะปูจะตั้งใจอ่านค่ะดีดีนะคะที่เมื่อกี้ปูไปดื่มน้ำอุจจาระมาแล้วอ่ะจะได้ฉลาดหน่อยค่ะ
ดีมาก มันเมาน้ำอุจจาระนี่แหละมันถึงเพี้ยนนี่นี่นะ อ้าว welcome ปู เฮ้ย
Overcome
เมืองซิดนีย์เอาทีนี้
ประเทศซิดนีย์
เอามึงเอา นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
ประธานาธิบดี
ธิบดีประเทศมาเลเซีย
นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
อ๋อ ประธานาธิบดีสปปอีสานล้านนาค่ะ
ธิบดีประเทศ
ไปกันใหญ่แล้วมึง
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปมาเลเซียแล้วค่ะจะเอาประเทศไทยนี่แหละค่ะสปปอีสานล้านนานี่แหละค่ะ เมื่อวานนี้เพิ่งไปเอาโคราชเป็นเมืองหลวงนะคะ
โอ้โหเมื่อวานนี้เจอคนโคราชเป่านกหวีดไล่ จะเอาโคราชเป็นเมืองหลวงพี่น้อง
ก็ต้องเอาโคราชเป็นเมืองหลวงของอีสานล้านนาล่ะค่ะ
นายนาย
ว่าไงจ๊ะขี้ข้า
ย้ายไปย้ายมาได้มีเชียงใหม่มีอุดรมีโคราชแล้วแต่
บอกเขา
เราย้ายได้
ไอ้เหลิมบอกว่ามีสามเมืองที่จะให้เลือก
ค่ะ เออ ไม่เลือกได้ไหมคะเอาทั้งสามเมืองเลยค่ะ โลภมากค่ะ
อันนี้คือตระกูลชินแหละมันโลภแบบนี้แหละ
ถ้าเราโดนตีที่โคราชเราก็ย้ายไปอุดร ถ้าโดนตีที่อุดรเราก็ไปเชียงใหม่
โอ้โห
ถ้าไม่มีที่ไปเราก็ไปจีน
โอ้โห
นี่แหละ
ครบสูตร
สมเป็นขี้ข้าจริงๆภักดีจริงๆเห็นไหม
เหมือนที่ราชดำเนินนะครับเรามาตีแล้วเราตีไม่ได้เราก็ถอยหนีถอยไม่ได้ก็วิ่งเลย
กูไม่อยากบอกว่าเพิ่งเจอป๊อปคอร์น <laughs> ไม่ใช่หรอกเหรอ เตรียมรับคำสั่งศาลจะชี้มูลมีความผิดมากในการบุกสลายพี่น้องที่นี่
โอ้ยิ่งศาลสั่งยิ่งดีผมจะได้ไปสิงคโปร์เร็วๆ
เออขอขออนุญาตนะคะคุณครูขอขออนุญาตค่ะ
ไม่สู้แล้วใช่ไหมฮะ
ศาลไม่มีอำนาจมาสั่งค่ะศาลอย่ามาก้าวก่ายค่ะนี่งานของบริหารค่ะ ศาลจะมาก้าวก่ายได้ไงคะ
ปูศาลนี่คืออำนาจหนึ่ง
โอ้หนูไม่รับค่ะ
ของการปกครอง มีอำนาจตุลาการอำนาจบริหารและอำนาจนิติบัญญัติ เพราะนั้นประชาชนนี่พึ่งบริหารไม่ได้ก็ต้องมาพึ่งนิติบัญญัติพึ่งนิติบัญญัติไม่ได้ก็ต้องมาพึ่งอำนาจตุลาการอีนางปูมึงอย่ารู้มาก
นายนาย
เดี๋ยวกระเด็นไปนู่น
ว่าไงคะ
เดี๋ยวกูฉีกขามึงเลย
นายนาย
ว่าไงขี้ข้า
โอ้กูลามกแล้วเว้ย
ศาลนะเราไม่ไม่ต้องไปกลัวศาลนะ เรากลัวพ่อท่านนะกลัวจริงๆ
โอ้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 เห็นไหมพี่น้อง เอาอ่านแบบโง่ๆต่อสิ นายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย
ประธานาธิบดีอีสานล้านนา
เหรอ นะ นายเนี่ย นครรัฐวาติกันนะถูกๆดิ
นครรัฐอิตาลี
มันอยู่ที่ไหนของแผนที่วะเนี่ย
ก็ใกล้ๆเขมรตรงเกาะสองนะคะใช่ค่ะ
เอาอีกละ เอาอีกละ
ค่ะ
มันมีดีอะไรวะเขมรเนี่ย
ดีละค่ะดีมากเลยค่ะ
เพราะมี
เพราะเพราะมีคุณเซนค่ะเป็นพี่ข้าอีกคนค่ะ
แล้วคุณ แล้วฮุนเซนนี่มันชอบเลียอะไร
เลียไข่ค่ะ
โอ้ยเอาละลามกไปใหญ่แล้วครับอ้าวนครรัฐวาติกันก็ต่อ
นครรัฐอิตาลี
อ่ะ thank you thank you thank you
Thank you thank you three time ค่ะ
คุณครูได้ยินว่าแทบหัวใจวายเธอจึงคำอ่านแบบนี้มาจากไหน น้องกูจึงตอบกูไม่ได้คิดอะไร กูคิดไม่ได้เพราะของกูน่ะไม่มี เฮ้